ไม่ชนะนางสาวไทย แต่เป็นคนแรกที่ได้ไป มิสยูนิเวิร์ส ชีวิตล่าสุด อมรา อัศวนนท์ บั้นปลายใช้ชีวิตคนเดียวอยู่กลางป่าวัย แปดสิบห้า ปี เมื่อพูดถึงนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ถือว่าเป็นระดับตำนานเลยก็ว่าได้ คงต้องยกให้กับเธอคนนี้ อมรา อัศวนนท์ เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างแน่นอน สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะเธอคนนี้เป็นทั้งนักแสดงและนางสาวไทยที่ใครรู้จักกันเป็นอย่างดี อมรา อัศวนนท์ หรืออมราบุรานนท์ ปัจจุบันอายุ แปดสิบห้า ปี อมราเกิดเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นนางงามและนักแสดงหญิงชาวไทย โดยอมราเป็นลูกคนโตในจำนวน สาม คนของหลวงประเจิดอักษรลักษณ์ สมโพธิอัศวนนท์ กับมาดามยอเฮชาวฝรั่งเศส อมราจบมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย สมรสกับพลตำรวจโทอังกูลบุรานนท์ เมื่อ สองพันห้าร้อยสาม มีลูกสองคนชื่ออภิชยาและอโนมา ซึ่งเรียกได้ว่าเธอนั้นมีผลงานการแสดงมากมาย ก่อนจะหายหน้าไปจากวงการบันเทิงกว่า สิบ ปี และกลับมาอีกครั้ง พร้อมออกมาให้สัมภาษณ์ว่าก่อนหน้านี้ เธอได้หายไปเพื่อดูแลสามีนั่นเอง โดยชีวิตปัจจุบันเธอนั้นได้อาศัยอยู่บ้านสวนที่เรียบง่าย มีชีวิตที่สุขสบาย ซึ่งหากใครติดตามเฟซบุ๊กส่วนตัวของเธอ ก็จะพบว่าอมรานั้นชอบที่จะอยู่ในสวนดอกไม้ ไว้ที่สวนหลังบ้านอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นชีวิตวัยเกษียณอย่างแท้จริง ใครเห็นแล้วก็ชื่นใจมากเลยทีเดียว สำหรับที่ผ่านมาในอดีตของอมรา อัศวนนท์ในวัย สิบเจ็ด ปี เคยครองตำแหน่งรองอันดับหนึ่งนางสาวไทย ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แต่กลายเป็นว่าคนที่ได้ตำแหน่งรองอันดับหนึ่งอย่างเธอ กลับได้เป็นตัวแทนสาวงามประเทศไทย ที่ไปประกวดมิสยูนิเวิร์ส หรือนางงามจักรวาลปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ พอผู้ที่ได้ตำแหน่งนางสาวไทยในปีนั้น คืออนงค์อัชวัฒนา ขอสละสิทธิ์ ไม่เดินทางไปประกวดที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐ พอยุคนั้นตัวนางงามต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่าย ในการเดินทางไปประกวดนางงามจักรวาลเองทั้งหมด ทำให้อมรากลายเป็นสาวไทยคนแรก ที่เข้าร่วมประกวดนางงามจักรวาล และแม้อมราจะไม่ได้คว้าตำแหน่งใดๆ ในการประกวดนางงามจักรวาลปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ แต่หลังจากนั้นเมื่อเดินทางกลับมาประเทศไทย อมราก็เริ่มเป็นที่รู้จักของผู้ชมชาวไทยในฐานะนักแสดง เข้าสู่วงการครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด กับภาพยนตร์เรื่องแรก ปริศนา และได้ฉายาเอลิซาเบธเทเลอร์เมืองไทยด้วย